สวัสดีค่ะ วันนี้มาอัปเดตราคาทองวันที่ สิบสอง ธันวาคม สองห้าหกแปด นะคะ และราคาทองเมื่อวานมีการปรับเพิ่มขึ้นรวมอยู่ที่ สองร้อย บาท ส่วนราคาทองเช้านี้มีการปรับเพิ่มขึ้นแรงค่ะ ก่อนที่จะไปดูยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ราคาทองตามประกาศสมาคมค้าทองณเวลา เก้านาฬิกาสองนาทีครั้งที่หนึ่ง ราคาทองแท่ง เก้าสิบหกจุดห้า ขายออกอยู่ที่ หกหมื่นสามพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท รับซื้อที่ หกหมื่นสามพันแปดร้อยห้าสิบ บาท ส่วนทองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้า นะคะ ขายออกอยู่ที่ หกหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท รับซื้อที่ หกหมื่นสองพันห้าร้อยแปดสิบ บาท สี่สิบแปด สตางค์ และราคาทองเช้านี้มีการปรับเพิ่มขึ้นอยู่ที่ ห้าร้อย บาทค่ะ ส่วน spot gold เมื่อคืนมีการปรับเพิ่มขึ้นอยู่ที่ แปดสิบแปดจุดสามศูนย์ ดอลลาร์ค่ะ เนื่องจากได้รับแรงหนุนจากธนาคารกลางมีการปรับลดลงของอัตราดอกเบี้ย spot gold ล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ สี่สองเจ็ดห้าจุดหกสองห้า ส่วนทองคำโลกนะคะ ล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ สี่สองเจ็ดห้าจุดสองเก้าศูนย์ เช้านี้มีการปรับลดลงอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนค่าเงินบาทนะคะ ล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ สามสิบเอ็ดจุดหกห้าห้า เช้านี้มีการปรับเพิ่มขึ้นอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูราคาทองรูปพรรณกันต่อเลยนะคะ จะมีทองครึ่งสลึง หนึ่งสลึง สองสลึง และก็หนึ่งบาทค่ะ และราคานี้นะคะ ยังไม่รวมค่ากำเนิดค่ะ ค่ากำเนิดแต่ละร้านจะมีราคาที่แตกต่างกันออกไปค่ะ ซึ่งขึ้นอยู่กับลายและก็น้ำหนักของทองค่ะ สุกแม่ทองใบ ออโรรา แล้วก็ออสลิดกันต่อเลยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์สมาคมค้าทอง ราคาทองคำ ดอทคอม ฮั่วเซ่งเฮง และก็ออสลิดด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ